ให้ วินบอกความในใจความประทับใจที่มีต่อน้องแพทอะค่ะ ประทับใจตรงไหนของน้องแพทบ้าง
ประทับใจหลายอย่างครับ อย่างแรกก็อย่างเช่นความสวยนะครับวันนี้ยิ่งสวยเป็นพิเศษนะครับ
Child, it's no Donald Glover.
เขาแบบเป็นคนที่แบบรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเวลาเราเดือดร้อนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบช่วยเต็มที่ครับแล้วแบบเข้าข้างเราเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
Glitter for skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine.
พี่วินรักน้องแพนนะครับ ยังไง
ท่านี้ไม่กูก็จำไม่ได้
เอ้า
อยากจะบอกพี่แพทก่อนผ่านประตูไปไหม
เออ มีอะไรบอกพี่แพทไหม
ก็ตั้งแต่วันนี้ไปก็คือจะดูแลน้องแพทนะครับ แล้วก็รักน้องแพท ตลอดไปครับผม
Last, she got solar power.
วันนี้มารับตัวน้องแพทนะครับ น้องแพท พี่จะ <laughs> ไปเลยเหรอ <laughs> ก็คือพี่จะดูแลน้องแพทนะครับ ตั้งแต่วันนี้ตลอดไปนะครับรักนะครับ
My angel of light. Beautiful skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine.
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะรักน้องแพทนะครับ เพียงคนเดียวนะครับ รับรองได้สัญญาครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าสาวด้วยนะคะ
ฝากแพทตลอดอ่ะมีหลานคนแรก